ไม่มีใครคาดคิดว่าพระที่ทุกคนเคารพจะถูกตำรวจพาตัวไปต่อหน้าต่อตา ท่านไม่พูดอะไรเลยแต่ร้องไห้เสียงดังราวกับหัวใจแตกสลาย เกิดอะไรขึ้นในวัดแห่งนี้ ความลับอะไรที่ถูกเก็บซ่อนไว้มานานนับสิบปี เรื่องนี้อาจทำให้คุณมองศรัทธาเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงระฆังวัดดังเบาๆท่ามกลางอากาศยามเช้าที่เย็นเฉียบ สายหมอกคลุมพื้นวัดราวกับม่านแห่งความลับ พระรูปหนึ่งนั่งพับเพียบอยู่ใต้ต้นโพ ดวงตาหลับพริ้มมือประสานพนมแน่น ท่าทางสงบเยือกเย็นจนดูเหมือนไม่มีสิ่งใดสามารถสั่นคลอนได้ แต่ในอากาศนั้นมีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เสียงเครื่องยนต์ของรถคันใหญ่ใกล้เข้ามา ยางรถบดทับกรวดหินหน้าวัดจนเกิดเสียงกรอบแกรบ ชาวบ้านหันไปมองด้วยความงุนงง เด็กน้อยที่วิ่งเล่นอยู่ชะงักเท้า เสียงนกหยุดร้องราวกับเวลาถูกหยุดไว้ รถตู้สีดำจอดหน้าประตูวัด ประตูเลื่อนเปิดออกอย่างช้า หาหะ ตำรวจในเครื่องแบบก้าวลงมาทีละคน ไม่มีใครพูดอะไร ทุกสายตามองไปยังพระรูปนั้น ท่านยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เงียบ นิ่ง หนึ่งในตำรวจเดินเข้าไปใกล้ มือข้างหนึ่งถือเอกสาร อีกข้างหนึ่งถือกุญแจมือ ขออนุญาตพาตัวไปสอบสวนครับ เสียงของตำรวจดังขึ้น แต่ไม่มีคำตอบกลับมา พระรูปนั้นลืมตาช้า หาหะ น้ำตาคลอเบ้า ริมฝีปากสั่นระริก แต่ไม่เอ่ยวาจาแม้แต่คำเดียว เมื่อเจ้าหน้าที่แตะที่แขน ท่านก็ยอมลุกขึ้นโดยไม่ขัดขืน ฝีเท้าช้าๆเดินตามตำรวจไปอย่างสงบ แต่เมื่อเดินพ้นต้นโพ เสียงสะอื้นพลันแปรเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ดังลั่น เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ชาวบ้านหลายคนยกมือไหว้ บางคนร้องไห้ตาม บางคนยืนอึ้งไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น พระผู้ไม่เคยแม้แต่จะขึ้นเสียง วันนี้กลับร้องไห้ดั่งใจแตกสลาย ตำรวจไม่พูดอะไร เพียงพาท่านขึ้นรถ ก่อนประตูจะปิดลงช้า หาหะ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงร้องของพระที่ยังดังลอดออกมา ในวัดกลับสู่ความเงียบ แต่มันไม่ใช่ความสงบอีกต่อไป มันคือความว่างเปล่า และคำถามที่ไม่มีใครกล้าหาคำตอบ ทำไมพระรูปนั้นถึงร้องไห้ เขารู้อะไร หรือใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบสิ่งนี้ แม้รถตู้จะขับหายลับไปจากวัด แต่เสียงสะเทือนใจของพระรูปนั้น ยังคงก้องอยู่ในใจของชาวบ้านทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ ชายชราคนหนึ่งยืนพิงรั้วไม้หน้าวัด ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน เขาเอ่ยเบาๆ ว่า พระอาจารย์ท่านไม่เคยทำร้ายใครเลย แล้วนี่มันเรื่องอะไรกัน คำพูดนั้นลอยหายไปในอากาศ ไม่มีใครตอบได้ มีเพียงสายลมที่พัดใบโพให้ไหวเบา หาหะ ราวกับร้องไห้ไปพร้อมกับผู้เป็นเจ้าของวัด ภายในกุฏิเก่าหลังหนึ่ง บานหน้าต่างไม้เปิดแง้ม พระลูกวัดอีกสองรูปยืนมองเหตุการณ์อยู่ในความเงียบ แววตาทั้งคู่เต็มไปด้วยความกังวล เมื่อคืนอาจารย์ก็ยังสวดมนต์อยู่ตามปกติ พระลูกวัดกล่าวเสียงเบา แต่ก่อนนอนท่านเขียนบางอย่างใส่กระดาษแล้วเผาทิ้งไป เจ้าเห็นเหรอ เห็นครับแต่ไม่ทันได้อ่านข้อความนั้น พระอีกรูปพยักหน้าเบา หาหะ ก่อนทั้งสองจะหันกลับเข้าไปในกุฏิ ปล่อยให้ความเงียบกลับเข้าครอบงำวัดอีกครั้ง ในอีกด้านหนึ่งของหมู่บ้าน ร้านขายของชำเล็กๆมีคนมุงอยู่หลายคน เสียงพูดคุยเริ่มดังขึ้นเรื่อย หาหะ ได้ข่าวว่าเป็นคดีเก่าเมื่อ10 กว่าปีก่อน เขาว่าท่านเกี่ยวกับการหายตัวไปของเด็กคนหนึ่ง บ้าไปแล้วหญิงวัยกลางคนพูดแทรก พระอาจารย์ท่านดูแลเด็กๆตั้งมากมายท่านเป็นคนดี เสียงโต้เถียงเริ่มร้อนแรงขึ้น แต่ไม่มีใครมีหลักฐาน มีเพียงข่าวลือที่ฟังดูยิ่งฟังยิ่งแปลกประหลาด บางก็ว่า ท่านอาจารย์เคยช่วยเหลือผู้มีอิทธิพลแล้วรู้ความลับบางอย่าง บางก็ว่า มีผู้ใหญ่ในพื้นที่ไม่พอใจเพราะท่านเตือนเรื่องผิดศีลธรรม แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด ไม่มีใครคิดว่าท่านจะถูกพาตัวไปเช่นนั้น โดยไม่มีแม้แต่คำอธิบาย ในห้องสอบสวนที่เงียบงัน พระรูปนั้นนั่งตัวตรง ยังคงไม่พูดอะไร เพียงมองตรงไปข้างหน้าดวงตาแดงก่ำ เจ้าหน้าที่หลายคนพยายามซักถาม แต่เขาเงียบ เงียบจนเจ้าหน้าที่เริ่มกระสับกระส่าย ท่านรู้ไหมว่าคนทั้งหมู่บ้านกำลังรอฟังความจริง ถ้าท่านบริสุทธิ์ทำไมจึงไม่พูด พระเพียงพนมมือ แล้วหลับตาลงช้า หาหะ หยดน้ำตาไหลลงสู่จีวรสีเก่า ความเงียบครอบคลุมทั้งห้อง เหมือนความจริงบางอย่างกำลังซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ แต่ไม่มีใครกล้ากระเพื่อม เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเปิดแฟ้ม หยิบภาพถ่ายเก่าขึ้นมา ภาพของเด็กชายคนหนึ่ง ที่เคยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อ10 ปีก่อน ในภาพมีพระรูปหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังเด็ก ใบหน้าของพระรูปนั้นคือคนเดียวกับที่อยู่ตรงหน้าในขณะนี้ นี่ท่านเองใช่หรือไม่ เสียงถามดังขึ้นอีกครั้ง แต่พระยังคงไม่ตอบ เพียงหลับตาแน่น และร้องไห้เบา หาหะ ไม่ใช่เสียงร้องไห้ของผู้กระทำผิด แต่มันคือเสียงของความเสียใจ เหมือนผู้แบกรับความผิดบางอย่างที่ไม่ได้มาจากการกระทำของตน ภาพเหล่านั้นไม่ได้แค่ทำให้เจ้าหน้าที่สงสัย แต่ยังทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวในบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ หนึ่งในเจ้าหน้าที่กล่าวเสียงเบา บางอย่างมันไม่ควรเปิดเผยก็จริงแต่บางอย่างก็ไม่ควรปกปิด ในขณะที่เขาพูด หลอดไฟในห้องกระพริบเบา หาหะ แสงสว่างพลันสั่นไหว ทั้งที่ไม่มีใครขยับ พระรูปนั้นลืมตาขึ้น สายตาของท่านเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความอ่อนแออีกต่อไป แต่เป็นสายตาของคนที่รู้มากกว่าทุกคนในห้อง ท่านเอ่ยขึ้นครั้งแรกตั้งแต่เช้า เสียงของท่านแหบพร่าแต่มั่นคง ข้าไม่เคยฆ่าใคร เจ้าหน้าที่ทั้งหมดชะงัก บางคนลุกขึ้นยืนโดยไม่รู้ตัว พระพูดต่อ แต่ข้าเคยปกป้องบางคนที่สมควรได้รับโทษ บรรยากาศในห้องหนาวเย็นขึ้นทันที เสียงเครื่องปรับอากาศยังคงทำงาน แต่กลับไม่มีใครรู้สึกอุ่นใจ ในคืนที่เด็กคนนั้นหายไป เขาไม่ได้วิ่งหายไปคนเดียว ดวงตาของพระจ้องตรงไปยังเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ชายวัยกลางคนที่หลบสายตา มือเริ่มสั่นเล็กน้อย เจ้าจำได้ไหมว่าเจ้ามาในคืนนั้นพร้อมใคร ไม่มีใครกล้าหายใจแรง ทุกคำพูดของพระกลายเป็นคมมีดเฉือนความจริงออกจากเงามืด เขาไม่ได้ตายเขาถูกพาออกไปจากหมู่บ้านและข้ายอมเงียบเพื่อปกป้องชีวิตของคนในวัด เจ้าหน้าที่ชายคนนั้นหน้าซีด เขาเดินออกจากห้องทันทีโดยไม่พูดอะไร ปล่อยให้ความเงียบกลืนกินทุกอย่างอีกครั้ง พระพนมมือ แล้วกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบา ข้าไม่ต้องการให้ใครเดือดร้อนแม้แต่ผู้ทำผิด แล้วท่านก็เงียบอีกครั้ง หลับตาลงราวกับหมดภาระในใจ แต่เรื่องนี้ยังไม่จบ เจ้าหน้าที่ในห้องสอบสวนยังคงนั่งนิ่ง เสียงเครื่องปรับอากาศที่เคยชวนให้สบาย ตอนนี้กลับฟังดูเย็นเยียบและหนักอึ้ง พระรูปนั้นยังคงหลับตา ใบหน้าเปื้อนน้ำตาแต่แฝงด้วยความสงบ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งค่อยๆลุกขึ้น เขาเดินไปที่มุมห้อง หยิบกล่องเอกสารเก่าๆใบหนึ่งออกมา ฝุ่นจับแน่นทั่วฝากล่อง เหมือนไม่มีใครเปิดมันมานานหลายปี เขาค่อยๆเปิดฝาออก ด้านในคือแฟ้มเอกสารสีซีด และภาพถ่ายหลายใบที่ถูกหนีบรวมกัน หนึ่งในนั้นคือภาพถ่ายกลางคืน มีเงาคนอยู่ข้างหลังศาลาวัด เลือนรางแทบมองไม่ชัด แต่เมื่อซูมเข้าไปใกล้ หาหะ ใบหน้าคนในเงานั้น คล้ายกับใครบางคนในหน่วยสอบสวนเอง ทุกคนในห้องเริ่มรู้สึกถึงบางอย่าง เหมือนมีสิ่งที่ใหญ่กว่าคดีนี้กำลังคืบคลานเข้ามา พระรูปนั้นลืมตาช้าๆอีกครั้ง น้ำเสียงของท่านนุ่มนวล แต่ทุกรายละเอียดในคำพูดกลับเฉียบคม ความเงียบไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะบางเรื่องถ้าพูดไปจะไม่มีใครหลุดรอด เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกำมือแน่น เขาพยายามกลั้นอารมณ์แต่สีหน้าเริ่มเปลี่ยน ใครกันแน่ที่ควรถูกสอบสวน เสียงของพระเริ่มหนักขึ้นทีละน้อย ผู้ที่หายตัวไปหรือผู้ที่ยังเดินอยู่ท่ามกลางแสง คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจ ไม่มีใครพูดอะไรออกมา แต่ทุกคนเริ่มหันมามองกันและกัน ในหมู่บ้านเองบรรยากาศเริ่มไม่ปกติ มีรถแปลกหน้าจอดอยู่หน้าร้านขายของชำ ชายแปลกหน้าในชุดลำลองเดินไปตามตรอกแคบ หาหะ สอบถามข้อมูลชาวบ้านทีละคน เขาไม่ได้บอกว่ามาจากหน่วยงานใด เพียงแต่แสดงเอกสาร แล้วถามถึงชื่อของพระอาจารย์ ชาวบ้านเริ่มวิตก บางคนเริ่มปิดประตูบ้านเร็วกว่าปกติ เด็กๆหยุดเล่น แม่บ้านไม่กล้าออกมาเก็บผ้า ในวัดที่ว่างเปล่า พระลูกวัดเดินถือไม้กวาด กวาดใบไม้ที่ปลิวเต็มลาน แต่ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความระแวง ที่หน้ากุฏิเก่า กล่องเหล็กใบหนึ่งถูกวางทิ้งไว้ ไม่มีใครรู้ว่าใครนำมาวาง เมื่อเปิดออก ภายในมีหนังสือเก่าๆเล่มหนึ่ง และแผ่นกระดาษหนึ่งแผ่น บนนั้นเขียนว่า เมื่อใดที่ความเงียบพังทลายความจริงจะกลับมาพร้อมราคาที่ต้องจ่าย พระลูกวัดรีบนำไปให้เจ้าอาวาส ซึ่งมารักษาการชั่วคราว เขาเปิดหนังสือทีละหน้า พบบันทึกที่ไม่เคยมีใครรู้ว่าอยู่ที่นี่ เป็นบันทึกของพระอาจารย์เอง จดไว้หลายสิบหน้า บรรยายถึงเหตุการณ์เมื่อ10 ปีก่อน คืนที่เด็กชายคนนั้นหายตัวไป แต่สิ่งที่สะเทือนใจที่สุด คือบรรทัดหนึ่งที่เขียนไว้ด้วยลายมือสั่น หาหะ ข้าเห็นความจริงทั้งหมดในคืนนั้น แต่ข้าเลือกจะไม่พูดเพราะคนที่ลงมือเป็นคนที่ชาวบ้านไว้วางใจที่สุด เมื่อข่าวของบันทึกเล็ดรอดออกมา ความเชื่อมั่นในหมู่บ้านก็เริ่มสั่นคลอน ชื่อของคนบางคนเริ่มถูกกระซิบผ่านปากต่อปาก และที่น่ากลัวที่สุด ชื่อเหล่านั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นบุคคลที่ยังดำรงตำแหน่งสำคัญในชุมชน ในห้องสอบสวน เจ้าหน้าที่คนเดิมที่ออกไปก่อนหน้านี้กลับเข้ามา ใบหน้าซีดเผือดมือสั่นอย่างชัดเจน เขาหยิบแฟ้มเอกสารขึ้นมา และวางไว้บนโต๊ะต่อหน้าทุกคน ผมโกหกมาตลอด เสียงของเขาเบาแทบจะไม่เป็นเสียง ผมรู้ว่าเด็กคนนั้นไม่ได้หายไปเอง ทุกสายตาหันไปมอง เจ้าหน้าที่คนอื่นเริ่มขยับตัว บรรยากาศเหมือนระเบิดที่กำลังจะระเบิดออก ชายคนนั้นพูดต่อ ผมเห็นเหตุการณ์ในคืนนั้นแต่ผมถูกขู่และถูกสั่งให้เงียบ ใคร มีคนถามขึ้นทันที ผู้มีอิทธิพลที่ยังอยู่ในระบบ เสียงนั้นสั่นแต่จริงใจ พระรูปนั้นมองเขานิ่ง หาหะ ไม่มีคำตำหนิไม่มีความโกรธ มีเพียงความเข้าใจ การพูดความจริงแม้ช้าก็ยังดีกว่าเงียบตลอดชีวิต พระกล่าว ประตูห้องสอบสวนเปิดออก เจ้าหน้าที่ระดับสูงเดินเข้ามาพร้อมคำสั่งใหม่ ยุติการสอบสวนพระอาจารย์ไว้ชั่วคราว และเริ่มการสืบสวนใหม่จากคำให้การล่าสุด เสียงนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง พระอาจารย์ยกมือขึ้นพนม ก่อนจะลุกขึ้นอย่างช้า หาหะ ไม่มีโซ่ไม่มีการกดดัน ไม่มีเสียงร้องไห้อีก เพราะความจริง เริ่มส่องแสงออกจากเงามืดแล้ว พระอาจารย์ถูกปล่อยตัวออกจากห้องสอบสวนในช่วงค่ำ บรรยากาศข้างนอกเริ่มมืด แสงไฟตามทางสว่างเพียงเล็กน้อย แต่ทว่าหัวใจของผู้คนกลับเริ่มเห็นทางที่ชัดเจนขึ้น ท่านเดินออกมาอย่างช้า หาหะ ใบหน้าไม่เหลือคราบน้ำตา แทนที่ด้วยความสงบ ดุจผืนน้ำที่ผ่านพายุมาแล้ว เจ้าหน้าที่บางคนยกมือไหว้ บางคนก้มศีรษะด้วยความเคารพ ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีการแถลง มีเพียงความเงียบที่เปี่ยมด้วยความหมาย ในหมู่บ้าน ชาวบ้านออกมายืนรอที่หน้าวัด ไม่มีใครเอ่ยถาม ไม่มีใครวิจารณ์ มีเพียงเสียงสวดมนต์จากลำโพงวัด ที่บรรเลงเบาๆคลอไปกับสายลมยามค่ำคืน เมื่อพระอาจารย์กลับมาถึง ท่านไม่ได้กล่าวอะไรยืดยาว แค่เพียงยิ้มบาง หาหะ แล้วเดินเข้าไปในกุฏิเก่าที่ยังคงรอท่านอยู่ คืนนั้น แสงเทียนถูกจุดขึ้นหน้าพระประธาน พระลูกวัดและชาวบ้านร่วมสวดมนต์ เพื่อแสดงถึงศรัทธา และความตั้งใจจะเริ่มต้นใหม่ ไม่มีการเอ่ยถึงอดีตอีก เพราะความจริงบางเรื่อง เมื่อเปิดเผยแล้ว ก็สมควรวางไว้ณที่ตรงนั้น หลายสัปดาห์ผ่านไป การสืบสวนดำเนินต่อ ผู้ที่เกี่ยวข้องเริ่มถูกตั้งคำถาม บางคนลาออกจากตำแหน่ง บางคนเงียบหายไปจากพื้นที่ แต่พระอาจารย์ยังคงอยู่ ยังคงสวดมนต์ทุกเช้า ยังคงแจกข้าวให้คนยากจน ยังคงนั่งใต้ต้นโพ เหมือนวันแรกที่ทุกอย่างเริ่มต้น เมื่อเด็กๆวิ่งเข้ามาถามท่านว่า หลวงพ่อร้องไห้ทำไมในวันนั้น ท่านยิ้ม ลูบศีรษะเด็กเบา หาหะ แล้วตอบด้วยเสียงอ่อนโยน เพราะบางครั้งความเงียบก็มีน้ำหนักมากเกินไป และน้ำตาคือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ เมื่อต้องเฝ้าดูความจริงถูกฝังไปต่อหน้าต่อตา เด็กน้อยพยักหน้าแม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขารับรู้ได้ถึงความอบอุ่น ความเมตตา และความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ใช่จากคำพูด แต่จากการกระทำของชายผู้หนึ่ง ที่แม้จะร้องไห้ในวันที่ถูกพรากไป ก็ยังกลับมายืนหยัดด้วยใจที่สงบ ในที่สุด วัดแห่งนั้นก็กลับมาเป็นสถานที่ของความศรัทธาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงเพราะความเชื่อ แต่เพราะบทเรียนของความจริง ที่ไม่มีใครลืม